สาดโมเมนต์หวานไม่มีพัก โบว์ เมลดาปาภาพสวยแคปชั่นเสียว ฝั่งมิกค์ไม่วายเม้นแซวหวานใจ จนแฟนแห่ฟินสนั่นยิ้มกันไม่หุบ ตั้งแต่ที่ขยับสถานะมาเป็นคนรู้ใจของกันและกัน ก็มักจะมีโมเมนต์โชว์หวาน น้ำตาลพ่ายออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินกันอยู่ต่อเนื่อง สำหรับคู่รักพระนางอย่างมิกค์ ทองระย้าและโบว์ เมลดา อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็เพิ่งจะปล่อยช็อตฟินออกมาให้แฟนๆ ยิ้มกันไม่หุบอีกแล้ว เมื่อสาวโบได้โพสต์ภาพสวยๆ พร้อมแคปชั่นว่า ไม่มีอะไรเป็นของเราไปได้ตลอดหรอก ขนาดใจเรายังเป็นของเธอเลย งานนี้ไม่วายโดนแซวสนั่น เมื่อหวานใจหนุ่มมิกค์เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆ แสดงความเป็นเจ้าของว่าครับ แหม หวงแหละเนาะดูออก แม้ว่าจะมาแบบน้อยๆ สั้นๆ แต่ก็ทำเอาแฟนๆ ฟินสนั่น ยิ้มกันไม่หุบเลยทีเดียว